3 2 1 ไป ของกำนันขึ้นก็เอากำนันลงตม บ่ขึ้นก็เอากำนันลงตม ว่ามือดี เบาไปหน้าบ่ ยังดี ชัดเจนดี การเดินทางสุดยอด ดันไปลูก ดันไป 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 สู้เขา สู้เขา 126 ซ้ำซิม ดันจังซี่ สู้เขา ไปอีก ไปอีก สุดยอดของการเดินทาง ท่านสารวัตรสมคิด
ดูการลงครับ การลง
ขี่มือขี่เกียร์ ตีลังกา หนึ่งรอบ สองรอบ สามรอบ หาหม่องอยู่หม่องเซา หม่องนั่งหม่องพิง
จะนั่งได้ไหม
ติดบ่ติด
เริ่มจะทรงตัวแล้วครับ
ติดเรียบร้อย แนมหาหน้าเจ้าของ
นั่งได้แล้ว
บินอ้อม
อยู่แล้วครับ เจ้าของ บินแล้ว
เสินสละลา บินไปแล้ว หาบ้านขาวก่อน พุดตัดไม้ทะไลไปทางไหน เสินไป ไปเบิ่ง หมุนมา กลับมาหาเจ้าของ
วนไปครับ
นิ่งเป็นนิ่ง
แล้วก็ตีปีก ตีแล้วครับ ตีแล้วครับ ทักทายแล้วครับ บั้งนี้ครับ เริ่มตีปีกทักทายแล้ว
เริ่มคว่ำ
คว่ำแล้วก็แน่แล้วก็ตีปีก ปั๊บปั๊บปั๊บ
ตีปีกแล้ว เริ่มบิน เริ่มตีปีก
บั้งนี้ตีปีกนะครับ
ถือว่าสุดยอด
ครับ ตี
สุดยอดของการเดินทางเป็นอย่างดี
ครับ
คว่ำหน้านิดนึง ตีปีกโชว์ เบาเป็นเบา ดีเป็นดี จังสี่ 126 ซ้ำซิม ปั๊บปั๊บปั๊บ เอาเบามาสู่ เอาดีมาสู่ สุดยอดของการเดินทางในการลง ได้ทุกวินาที เบาเป็นเบา นั่งเจ้าคอ แนมหน้าเจ้าของ ได้ทุกวินาที ได้ทุกคะแนน ฝาท้าย อีเป๊ะ